ดาราสาวแก้ข่าวสามีไม่ใช่เจ้าของบ่อน้ำมัน อึ้งบ้านรวย4ชั้นพนักงาน14คน อดีตนักแสดงสาวแองจี้เฮสติ้งที่วันนี้จะมาเปิดชีวิตหลังอำลาวงการไปแต่งงานกับนักธุรกิจเศรษฐีบ่อน น้ำมันชาวคูเวตกว่า 8 ปีทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ตั้งแต่แต่งงานจนถึงตอนนี้กี่ปีแล้ว แองจี้ ประมาณ 8 ปีแล้ว คือเราแต่งงานไปเราตั้งใจแล้วว่าเราลาวงการ แล้วยังไม่มีโอกาสได้กลับมาออกรายการด้วย ไปอยู่ที่นู้นด้วยโควิดด้วยคือไม่พร้อม ก่อนแต่งคบมานานเท่าไหร่ แองจี้ กว่าจะได้แต่งกว่าจะให้เขารู้ตัวว่าเราเป็น soulmate ใช้เวลานานมาก 10 ปีบวกอีก 8 ปีเป็น 18 ปี ย้อนไปตอนนั้นพี่ทำยังไงให้เขารู้ว่า you คือ soulmate ของฉันนะ ขอฉันแต่งงานได้แล้ว แองจี้ ตอนนั้นคบได้ 9 ปีแล้ว ก็บอกเขาถึงเวลาแล้วนะ you ควรจะตัดสินใจเพราะว่าในตอนนั้นเรา 35 แล้วเราต้องตัดสินใจว่าจะไปทางไหนจะเป็นนักแสดงเต็มตัวเลยหรือว่าเป็น working woman ไปเลย ไม่ต้องแต่งงานก็ได้คือ 35 เราต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะมีครอบครัวแต่งงานหรือเปล่า เลยบอกสามีว่าฉันให้เวลาอีกปีหนึ่งนะ ถ้าไม่ขอฉันแต่งฉันจะตัดขาดตั้งใจที่จะทำงานต่อ แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้ว ถ้าเขาเลิกกับเราจริงๆเราจะทำยังไงแต่เราก็มั่นใจว่าเขาต้องขอเราแน่ ไมยมก แล้วทำยังไงอยู่ๆเขามาขอเราแองจี้ ตอนเขามาขอเราเราคิดเลยว่าเขาต้องจัดฉากโรแมนติกนู้น นี่นั่น แต่ตอนเขาขอแต่งงานเขาไม่ได้จัดฉากอะไรเลย เราก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าเขามาขอ เหมือนเขาจะหลอกเราไปถ่ายรูปเขาเป็นคนชอบถ่ายรูปเขาพาไปถ่ายที่แบบเหม็นๆที่คูเวต เขาบอกยูมาถ่ายรูปหน่อยรอนานแล้วยูจะผูกรองเท้าอะไรนักหนาแล้วเขาก็ดึงแหวนออกมาจากรองเท้า แล้วหน้าเราก็แบบโอ้โห ถ้าย้อนไป 8 ปีที่แล้ว MTV และละครบูมมากอะไรที่ทำให้พี่ยุติวงการบันเทิง แองจี้ ตอนที่แต่งงานกับเขาจี้ยังไม่ได้ย้ายนะ ยังถ่ายละครอยู่ยังรับงานอยู่ประมาณปีกว่าเกือบ2 ปีเขาบอกว่ายูแต่งงานนะ ยูเป็นภรรยาของฉันนะ ทำไมยูยังไม่ย้ายทำไมยังถ่ายละครอยู่เราก็ลืมไป ไม่ได้คิดว่าแต่งงานเสร็จเราต้องย้ายเราคิดว่าแต่งงานก็คือแต่งงาน มันเป็นกฎของครอบครัวคนคูเวตหรือเปล่าต้องย้ายแองจี้คือเราแต่งงานเราต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหมจี้ลืมไปไม่ได้คิดว่าเราแต่งงานเราต้องย้าย เพราะเราอยู่แบบนี้มา10 ปีลืมไปเลยพอละครปิดกล้องก็ไป แองจี้ก็กลับไปเลยเขาแต่งงานกับเราเนี่ยเขาขอร้องให้เราย้ายไปอยู่กับเขา มันก็ต้องตัดสินใจย้ายไปอยู่ก็ทำใจเราชอบการแสดงมากพอตัดสินใจเราต้องเด็ดขาด บางคนก็บอกว่าเราโชคดีจังเลยสามีมีฐานะหนูตกถังข้าวสารตอนนั้นตัวเราเองที่รักกันมา10 ปีกว่าจะได้แต่งงานเรารู้สึกยังไง แองจี้ตอนที่ย้ายไปอยู่ที่คูเวตคิดเหมือนกันว่านี่คือชีวิตเราเหรออยู่บ้านใหญ่โต ตื่นมาสามีก็ไปทำงานแล้วเราก็เดินแบบทำตัวไม่ถูกจริงๆมันไม่ใช่เราไงเราเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็ก มันชินกับชีวิตประจำวันที่เราต้องตื่นไปถ่ายละครแต่เช้าแล้วกลับบ้านล้างหน้าแล้วกลับไปนอน เช้ามาก็ไปทำงานเหมือนเดิมคือมันเปลี่ยนไปเยอะเลย เราไม่รู้จะทำอะไรกับตัวเองพอไปอยู่ประเทศที่ไม่เหมือนบ้านเราไปอยู่ประเทศที่มีแต่ทะเลทราย ไม่มีเพื่อนไม่มีญาติไม่มีพ่อแม่จริงไหมที่สามีคุณคือเศรษฐีบ่อน้ำมันแองจี้ทำงานน้ำมันแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน ไปอยู่วันแรกเจ้าหญิงเลยแองจี้ลงมาก็มีคนดูแลที่บ้านเขาจะเรียกเรามาดามจี้มีพนักงานประมาณ 14-15 คน ที่บ้านอยู่กันมีแองจี้สามีพ่อสามีทั้งหมด3คน แล้วมีพนักงาน14คนแองจี้ก็มีกุ๊กมีคนละชั้นกันบ้าน4ชั้นครึ่ง อาทิตย์หนึ่งหรือเป็นเดือนกว่าจะปรับตัวได้แองจี้ก็นานเดินไปเดินมาตายแล้วสามีจะให้เราทำผมทุกวันเลยเหรอทำเล็บทุกวันเลยเหรอ มันไม่ใช่เราแล้วเราต้องหาอะไรทำแต่เราก็ไม่รู้ไงภาษาเราก็ไม่ได้ อะไรที่ถนัดก็คือความสวยความงามก็เลยหาธุรกิจที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วทำนั่นคือนำเข้าแบรนด์จากเกาหลีมาขายที่คูเวตและเป็นเจ้าแรกตอนนั้นไม่มีตลาดมันยังใหม่เมื่อ5 ปีที่แล้วเขายังไม่รู้เลยว่าเกาหลีคืออะไร ตอนแรกยากไหมแองจี้ยากแต่ก็ไม่เท่าไหร่เพราะจี้มี partner เป็น influ ที่ดังมากอยู่แล้ว เขาช่วยสื่อสารภาษาให้กับ follower ว่ามันเป็นของเกาหลีราคาก็ได้ราคาก็ดีเทียบกับ luxury brand แล้วสามีที่เขาคาดหวังให้เราทำเล็บทุกวันทำผมทุกวัน แองจี้ ก็อธิบายสามีบอกเธอไม่อยากเป็นมาดามเหรอ เธอแปลกมากเลยนะ คนอื่นเขาอยากเป็นมาดาม ไม่ต้องทำอะไรแต่เราเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็ก แล้วอย่างนี้ขัดใจสามีไหม แองจี้ เขาคงงงๆจริงๆที่นู้นเขาไม่อยากให้ผู้หญิงทำงาน เราก็อธิบายแล้วเขาก็เข้าใจแหละว่าเราอยู่อย่างนั้นไม่ได้เราต้องทำงาน เพราะถ้าอยู่อย่างนั้นเราเครียดนะ ไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลยไม่มีสังคมจะอยู่บ้านกับสามี เราก็อยากออกไปทำงานมีรายได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีแต่ตอนนั้นยังไม่มีลูก